การแลกเปลี่ยนเชลยศึก ความหวังใหม่สำหรับยูเครนในปีใหม่ ยูเครนกำลังพยายามฟื้นฟูกระบวนการแลกเปลี่ยนเชลยศึกกับรัสเซียอีกครั้ง หวังว่าจะสามารถนำชาวยูเครน หนึ่งพันสองร้อย คนกลับมาสู่มาตุภูมิทันก่อนเทศกาลปีใหม่ แต่ทำไมกระบวนการนี้ถึงยากลำบากและมักถูกหยุดชะงัก มาเปิดเผยความลึกลับและความท้าทายเบื้องหลังการเจรจาที่ซับซ้อนนี้กันเถอะ ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกีและรุตเตมอูเมรอฟประธานสภาความมั่นคงของยูเครนยืนยันว่ากำลังผลักดันให้การแลกเปลี่ยนเชลยศึกกลับมาเดินหน้าหลังจากที่กระบวนการนี้มักถูกหยุดชะงักเนื่องจากสถานการณ์สู้รบที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนับตั้งแต่รัสเซียเริ่มรุกรานยูเครนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อให้ชาวยูเครนที่ถูกจับกุมสามารถกลับมาอยู่กับครอบครัวในเทศกาลสำคัญนี้อูเมรอฟกล่าวซึ่งเป็นข้อความที่สะท้อนความหวังและความพยายามอย่างหนักของทางการยูเครนแต่ทำไมกระบวนการแลกเปลี่ยนเชลยศึกถึงยากลำบากจนเช่นนี้ นี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไปการเจรจาแลกเปลี่ยนเชลยศึกไม่ใช่เรื่องง่ายๆนอกจากจะต้องเจรจากับคู่ต่อสู้แล้วยังต้องพิจารณาถึงสถานการณ์ทางการเมืองและทางทหารที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ทั้งนี้ยังมีข้อตกลงอิสตันบูลที่เป็นพื้นฐานสำคัญแต่ก็มักถูกละเมิดหรือถูกตีความแตกต่างกัน แล้วคุณคิดยังไงการแลกเปลี่ยนเชลยศึกควรเป็นความร่วมมือที่สูงสุดระหว่างทั้งสองฝ่ายหรือไม่หรือคุณเห็นว่ามีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้กระบวนการนี้ยากลำบากมาแชร์ความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ ด้วยความพยายามอย่างหนักของทั้งสองฝ่ายยูเครนหวังว่าจะสามารถนำชาวยูเครนกลับมาสู่มาตุภูมิทันก่อนเทศกาลปีใหม่แต่ผลลัพธ์ก็ยังอยู่ในเชิงลากางทุกคนก็ต้องรอดูว่าการเจรจาครั้งนี้จะส่งผลอย่างไรต่ออนาคตของชาวยูเครนและสถานการณ์ในภูมิภาค